ลูกค้ามาจากนครนายก ตอนแรกจะไปเซ็นสัญญาร้านอื่นแล้วเพราะเมื่อคืนนี่นะ ช่องไอ้เษมเด้งไปหาเล่าจากไหนผู้ก็เลยวนมาหาไอ้เษม สุดท้ายได้ออกไปบ่ได้เลยก็ได้บ่เป็นหนี้กับไอ้เษม
เป็นหนี้ก็ไปเซฟซ้ำ
เอามาจากนครเลย
ไอ้เสมครับ มีคนแอบถ่ายรูปไอ้เสมครับ
เอาถ่ายเลย รถเขาไม่นะเมื่อกี้ฟอร์ดเดี๋ยวออโต้เดี๋ยวเอามารีวิว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มักยั่งถือคิงยังคุณพ่อ
ครับผม มักอยู่
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อยู่สาริกาครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
67
67
เอ้ย 57
67 57
โอ้ 57นะเบิ้งตัวไหน XCD ป่ะ
ครับผม ลูกว่าชอบอันนี้เหมือนกัน
มาจากไหนนะ
สาริกา
สาริกา
สาลิกาอยู่ทางไหน
นครนายก
อ๋อ
นครนายก น้ำตกสาริกานะ
อ๋อน้ำกงสาลิกา
ครับ
ที่มีพญานาคนำ
นะ แม่นป่ะ นะ เฮ็ดอาชีพเป็นอยู่คุณพ่อ
รับเหมาอยู่
รับเหมาก่อสร้างป่ะนะได้ผู้ใดซื้อลูกชายหรือว่าคุณพ่อ
แม่เหรอ
อ๋อแม่ซื้อป่ะ <laughs> แล้วผู้ใดใส่รถ
สงสัย
ลูก
จะเป็นลูก
อ๋อ <laughs> สงสัยจะเป็นลูก
พอนี้แล้ว
อ๋อพอมีแล้ว
ครับ
จัดไปได้กินข้าวกินปลายังเซลล์เขาเลี้ยงปลายังเนี่ย
ซื้อมาแล้วครับ
ซื้อมาแล้วเนาะ
ครับแต่ยังไม่หิว
อ๋อโอเค
มาของใหม่อยู่
มาได้จังไหนมึงถึงเศร้าบอกมึงว่าจังไหนที่มึงถาม
กินข้าวมาแล้ว
อ๋อเป็นหยังขึ้นในแม่นี่
อ๋อเบิ้งหลาย
เป็นหยังแล้วลงสนหยังเขาว่าจังไหน
ลง ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์
อ๋อซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์
แล้วเซ็นไฟแนนซ์ไอ้ไฟแนนซ์ไปเด้อเด้นี่จังไหนวะไอ้มาจากนครนายกก็ต้องเลี้ยวขวาเต็นเขาขับตรงมาเลยว่า
เปลี่ยนใจมาหาไอ้เสม
ไปเบิ่งกันนะเวลา
ครับ
เท่บ่เวลา
เปลี่ยนใจเขามาแล้วออกไม่ได้ดิ
ครับผม
นะสวัสดีครับนี่บอกผู้ใส่รถ
ครับผม
นี่ผู้ใส่รถที่นี่นะผู้ซื้อมันผู้พุ่นนะผู้นี่ผู้ใส่รถผู้เดี๋ยวผู้ใจข้างงวดเป็นผู้พุ่น โอเคป่ะ หยอกหยอกหยอก เอาเบิ้งเลยนะเดี๋ยวให้เจ๊ดาวเราไปหากุญแจมาสตาร์ทให้เบิ้ง ไม้แลนประมาณ 15,000 เลยแหละไอ้เสียมจับว่าผิดกันเนี่ย 15,000 โล งามงามงามเนี่ยเลือกเบิ้งไอ้ถือใจเลยเด้อ นะย่างรอบเบิ้งไอ้ถือใจ นะมาเลยครับลูกค้านะนัดจะไปเซ็นสัญญาไปบ่งอื่นแล้ว นะเบิ้งคลิปไอ้เสียมก็เลยเปลี่ยนใจ <laughs> ก็เลยแวนวนเข้ามาหาไอ้เสียมก่อนพอวนเข้ามาแล้วก็เลยออกไม่ได้ <laughs> วนเข้ามาก็เลยออกไม่ได้ นะสุดยอดปะ
สุดยอด
ก็บอกแล้วอย่าหลงส่วนเขามากันหลงส่วนเขามาแล้วออกไม่ได้เด็ดขาด นะโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ